สวัสดีค่ะ มาพบกับเมนูคีโตของเราวันนี้นะคะ เราก็จะทำสันคอผัด มะเขือยาวนะคะ อ่า เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีกระเทียมเราใช้สองกีบนะคะ พริกแห้งใช้สี่เม็ด คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบทานพริกแห้งเราเป็นความรู้สึกว่า มันให้ความหอมกว่านะคะ แล้วนี่ก็มะเขือยาว อันนี้เก็บมาจากหน้าบ้านนะคะ เก็บที่หน้าบ้านปลูก คุณแม่ปลูกเอง แล้วก็โหระพา อ่า ซีอิ๊วขาว เกลือ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ น้ำตาลทราย ที่ร้านเขาบอกว่าเป็นสูตรฝรั่งเศส มันจะไม่ขมมากนะคะ เดี๋ยวเราจะทานกับข้าวบุก แล้วก็ผัดด้วยเนยนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมขั้นตอนการผัดกันเลยค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทราย สักปลายช้อนเนาะ เราก็จะใส่มะเขือยาวของเราลงไปนะคะ ก็จะใส่มะเขือยาวแล้ว ขณะน้ำเดือดๆนี่แหละ คนให้เข้ากันแล้วก็ ปิดฝาพักไว้นะคะ ท้ายสุดนะคะ ใส่โหระพาค่ะ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมากเลยค่ะ